ข้อครับสวัสดีครับเจ๊เจ๊ตีรักก็กินได้ปะเป็นติจังแบบไหน ก็ไปเลย นี่นะครับแดดจังแบก็ไปดูลูกพี่กิฟนะครับ ข้าวข้าวตะข้าวให้หมาเลย
ขุนไข่มาบีเลยแล้วมันส่งบุญเดี๋ยวทำไมจะมาวุ่นขุนข้าวมันอีก ต้องรู้เลย สีสีเล่นตาเปิดหา
นี่กล้องครับกล้องป่านะครับ
แล้วมึงอะไปเก็บตัวเหรอ
เดี๋ยวเตรียมอาบน้ำแล้ว
เสื้อผ้าไปปิดตู้หลังบ้านที ปิด ทางออกหรือเปล่าปิดแล้วลองทางดูออกเปล่า
อะไร
ทางออกไปอะมันออกหรือเปล่า
ไม่ออก
เออพอ
<laughs>
แล้วมึงอย่าไปปิดเหี้ยอะไรอีกสองข้างสองข้างบอกให้ปิด อีกนี่ไปผูกมันบอกว่า ปิดแล้วก็บอกว่าลองพักพักดูมันออกไหมไปปิดอะไรอีกปุ้งปึ้งปึ้งเหี้ยเห็นดู นี่ เรื่องหายเลยมึง มาส่งอะไรอ่ะ
ยำข้าวให้บอกบี้ไอ ไม่เคยไม่เคยก็จะหยำได้
ไอ้น้องเบ้มึงกินข้าว
บักบี้มากินข้าว โอเคแล้วครับ